เขาคงกระแทกใต้ท้องไงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ตรงนะตรงเลย
เออแต่คันนี้มันจะเที่ยว
ซ้ายเลยหักซ้ายเลยซ้ายเลย ซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลย
เดี๋ยวกลับไปเราไปยกเปลี่ยนยาง
โอเค หมดแล้ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดินตรงเลย เดินตรงเลยโอเคตรงตรงเลยเลย
ออกมาทีนี้ก็
คันนี้เข้าได้ผมว่าเข้าได้แล้ว อันนี้เดิมๆอ่ะ
ตรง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 มาเลยมาเลยมาเลยตรงมาเลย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 
แม่บ้านครับ เพราะว่า เข้าบ้านไปถ่ายรูปครับ
ซ้าย ซ้ายหลีจากซ้ายมาเลยเดินขึ้นเลยเดินขึ้นเลยมาเลยมาเลยหมดแล้วหมดแล้วซ้าย
ต้องไปเอาสูงเดี๋ยวกลับไปให้แนะนำยกให้หน่อย
ซ้ายซ้ายซ้าย เดินเครื่องเลยเดินเครื่องเลย
ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์เดี๋ยวยักษ์โดดลงมานะ
ไปมาแล้วมาแล้ว
ยักษ์โดดมาวิ่งเข้าป่าเลยจบเลยนะ ฮะ
ตอนนี้ผมเข้าได้ เข้าต้องดีกว่ากดขับแปดรอแล้ว แปดเลยเหรอนะ นั้นเบาหน่อยนะเบนเบาหน่อยเบาหน่อย นี่ก็จะแบบ Ralliart อย่างเดียวเลย
ล้อตรงล้อตรงล้อตรงเลย ตรงก่อน แล้วหลังคนหลังมาเลยยาว
รถเรามันอย่างนี้ไง
ไกลเลยนะอยู่ตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันมันถ่ายอยู่ใช่ไหม
ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่
ตรงล้อตรงล้อตรงตรงเลยตรงมา
ต้องมีคนบอกลาย
มาตรงมาตรงมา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 ตรงมาเลยตรงมาเลย ซ้ายซ้ายมาซ้ายเลยซ้ายซ้าย ตรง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 เออ ตรงมามามาหมดแล้วหมดแล้วไปเลยหมดแล้วหมดแล้ว
ต้องมีคนช่วยดูลาย อ้าวแม่ขับไหม ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวนี่
ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดไป
ตรงอย่างเดียวเลยนะหนุ่ม อ่าซ้ายนิดนึง
ซ้ายครับพี่
ซ้ายนิดนึง ซ้ายนิดนึงตรงมา ตรงไปอีกตรงไปอีกตรงไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
ยาวไปเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป
อ๋อรู้ละเสียงอะไร
ไอ้คันคันนั้นไปกอเปโลลงกระแทก
เห็นแล้วรถรถรถแกนี่ แล้วมันกระแทกอ่ะ